ได้รับมอบหมายนะคะ ให้ไป audit Top Management นะคะ เป็นถึงผู้บริหารระดับสูง และเราตัวเล็กๆขนาดเนี้ย เราจะไป audit หรือจะไปถามเขาอะไรดีอะคะ ว่าเขาเนี่ยได้ดำเนินการสอดคล้องกับระบบ iso 9001 แล้วหรือยัง เนี่ยทำยังไงดีเนี่ยตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้นตื่นเต้น ค่ะ วันนี้นะคะดิบก็มีตอน ยี่สิบ คำถามถามไรดีนะคะ ในส่วนของการ Audit Top Management หรือผู้บริหารระดับสูงสุดนะคะ ข้อกำหนดข้อนี้นะคะ ให้ไป Audit ที่ผู้บริหารระดับสูงสุดนะคะ ไม่ใช่ คิว เอ็ม อาร์ นะ หรือว่าถ้าเราอยากจะ Audit คิว เอ็ม อาร์ ก็ต้อง Audit Top Management ด้วยนะคะ เพราะว่าข้อกำหนดใช้คำว่า Top Management นั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าถ้าเราจับพลัดจับผลูโชคดีได้ audit ถึงขั้นผู้บริหารระดับสูงสุดเนี่ย เราจะ audit ครบจบใน ยี่สิบ คำถามหรือไม่นะคะ ไปพบกับตอน ยี่สิบ คำถามถามไรดีนะจ๊ะ Top Management กดติดตามนะคะ แล้วไปดูกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ พบกับดิฟอีกเช่นเคยนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการ iso ฟริงฟริงฟริงวันนี้นะคะ ดิบก็จะชวนเพื่อนๆนะคะ audit ในส่วนที่หลายๆคนบอกว่ายากที่สุดนะคะ ยากเพราะอะไร ไม่ใช่ยากเพราะว่าข้อกำหนดซับซ้อนเข้าใจยาก แต่ยากเพราะว่าเขาอะเป็น Top Management และเป็นผู้บริหารระดับสูงนะคะ แต่ว่าข้อกำหนดของ iso 9001 ก็บังคับให้เราเนี่ยต้องทำการ audit ในส่วนของ Top Management หรือผู้บริหารระดับสูงสุด เช่นเดียวกัน ดังนั้นหนีไม่ได้ยังไงก็ต้องตรวจนะคะ และถ้าเราได้รับมอบหมายให้ตรวจใน Top Management แสดงว่าเรามีความสามารถเหนือเพื่อนพ้อง มีความเข้มแข็ง และมีความเป็นผู้นำมากๆนั่นเองค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่า ยี่สิบ คำถามถามอะไรดีนะคะ Top Management คำถามแรกดิวจะเปิดที่ข้อกำหนดข้อแรกเช่นเดียวกัน นั่นคือ สี่จุดหนึ่ง ค่ะ สี่จุดหนึ่ง คือเรื่องของการทราบปัจจัยภายนอกภายในนะคะ ดังนั้นเรื่องนี้มันถ้าหลายๆคนจะพูดว่าอ่ะมันเป็นข้อกำหนด SWOT แหละอ่ะพูดง่ายๆนะคะ ขอทราบหน่อยสิว่าอะไรคือจุดแข็งขององค์กร อะไรคือจุดอ่อนขององค์กร อะไรคือโอกาสขององค์กร และอะไรคืออุปสรรคขององค์กรนะคะ ซึ่ง Top Management ก็จะต้องอธิบายมาในมุมที่ตัวเองเข้าใจ การอธิบายนั้นต้องสอดคล้องกับตัวของเอกสาร SWOT ด้วย ดังนั้นเวลาคนทำระบบนะคะ เขาก็มักจะเอาเอกสาร SWOT เนี่ยเตรียมให้ Top Management ทราบก่อนนะคะ หรือว่าถ้า Top Management ไม่พูดตามเอกสาร SWOT แต่อย่างน้อยเนี่ยต้องพูดไปในแนวทางเดียวกับที่เราประเมิน SWOT มานะคะ ซึ่งอันนั้นจะอยู่ในข้อ สี่จุดหนึ่ง นะคะ ต่อมาค่ะอันที่สองค่ะ ไปต่อเลยเรียงง่ายมาก สี่จุดสอง ค่ะ สี่จุดสอง ขอทราบในเรื่องของการหาความต้องการและความคาดหวังของ stakeholder นะคะ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต้องการและคาดหวังอะไรจากเรา Top Management ทราบไหมว่า ลูกค้าต้องการอะไรจากเรา ชุมชนรอบข้างต้องการอะไรจากเรา พนักงานคาดหวังอะไรจากเรานะคะซัพพลายเออร์มองเราเป็นยังไง ตัวนี้ Top Management ต้องทราบด้วย ซึ่งอาจจะตอบตามเอกสารเหมือนกัน หรือว่าอาจจะอธิบายจากความเข้าใจก็ได้ แต่ว่าถ้าอธิบายจากความเข้าใจต้องสอดคล้องกับเอกสารและไปในทางทิศทางเดียวกันนะคะ ซึ่งอันนี้จะถูก audit ตามข้อ สี่จุดสอง ค่ะ ต่อมาค่ะ ข้ามไปข้อ สาม ค่ะ ข้อ สาม นะคะ ก็คือ Top Management เนี่ย หรือว่าผู้บริหารระดับสูงเนี่ยทำยังไงคะ มีการส่งเสริมพนักงานในเรื่องของการมองอะไรเป็นกระบวนการอย่างไรนะคะ พูดง่ายๆเลยคำถามเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณว่ามีการส่งเสริมให้พนักงานเนี่ย ทำตามหลักของ process approach หรือว่าการเรียงลำดับกระบวนการมองลำดับขั้นของกระบวนการยังไงบ้างนะคะ ก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยเรามีการเขียน procedure เรามีการให้จัดทำแผนภูมิเต่า เรามีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบกันนะคะ ว่าใครรับผิดชอบกระบวนการอะไรประมาณนี้ ซึ่งอันนี้จะ audit ตามข้อ สี่จุดสี่ แต่เราจะเอา concept เราจะไม่ขอดูแผนภูมิเต่าจาก Top Management นะคะ เราจะแบบว่าให้เขาอธิบาย concept การจัดทำแผนภูมิเต่าหรือการการกำหนดให้แต่ละแผนกเนี่ยทำตามหลักของการเข้าถึงกระบวนการมองเป็นกระบวนการระบบกระบวนการอย่างไรนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อ สี่ ค่ะ ข้อเต็มๆของ Top Management นะคะ นั่นก็คือ ห้า ค่ะ ข้อ ห้า เออ ข้อ สี่ ข้อ ห้า คืออะไรอ่ะข้อกำหนดข้อที่ ห้า ของ iso 9001 คือข้อตรงๆรับผิดชอบของ Top Management นะคะ ข้อที่ ห้า นะคะ เปิดที่ ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ เอ่อ ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง จะมี detail มากมายเลย แต่ว่าลักษณะของการถามก็คือถามว่าท่านเนี่ยมีส่วนสนับสนุนในส่วนของระบบ iso 9001 อย่างไร ได้ช่วยอย่างไรบ้าง สนับสนุนทรัพยากรยังไง คืออธิบายว่าตอนนี้รู้ไหมว่าองค์กรได้ทำระบบ iso 9001 แล้วนะ ตอนนี้ติดขัดปัญหาอะไร มีการรายงานข้อมูลอย่างไร มีการติดตามข้อมูลอย่างไร มีการให้แรงสนับสนุนในเรื่องอะไรบ้าง Top Management ช่วยอะไรบ้างในการทำระบบ iso เอาหลักฐานมาให้ดูด้วยนะคะ อันนี้ ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ ห้า ค่ะ ห้าหนึ่งสอง นอกจากช่วยเหลือด้านของระบบ iso แล้วเนี่ยนะคะ quality management system แล้วเนี่ย Top ของเราเนี่ยหรือว่าระดับสูงสุดของเราเนี่ยจะเป็น จี เอ็ม Director Boss เถ้าแก่อะไรก็ตาม เขามีส่วนรับรู้ในเรื่องของลูกค้าไหม ทราบไหมว่าตอนนี้เรามีลูกค้ากี่เจ้า ลูกค้าแต่ละเจ้าตอนนี้เจ้าไหนมีปัญหากับเรา มองเรายังไง เจ้าไหนมีข้อกำหนดพิเศษเพิ่มเติมมา เจ้าไหนมีข้อร้องเรียน เจ้าไหนมีวอลลุ่มสูงที่สุด เจ้าไหนกำลังมีปัญหากับเราอยู่ ฮึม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 กับเราอยู่นะคะ อันนี้ก็ให้ audit ตามข้อที่ ห้า นะคะ ซึ่ง audit ตามข้อกำหนด ห้า จุดหนึ่งจุดสอง ค่ะ ไปต่อที่ข้อที่ หก นะคะ เราจะ audit ที่ข้อ ห้าจุดสอง ค่ะ ห้าจุดสอง คือการกำหนดนโยบายเนาะ แต่เราเวลาเรา audit เราไม่ใช่ว่าท่านคะ ท่านทราบนโยบายคุณภาพไหมคะ อันนั้น audit พนักงาน นะคะ แต่ audit ระดับบริหารเนี่ยให้ถามว่านโยบายคุณภาพเนี่ยกำหนดจากอะไร ทำไมถึงกำหนดแบบนี้ สื่อสารอย่างไร ต้องการอะไรจากนโยบายตัวนี้นะคะ ที่ไปที่มาของนโยบายตัวนี้คืออะไรนะคะ ลักษณะเป็นการ audit เช็คว่าตัวนโยบายเนี่ยสอดคล้องตามลักษณะขององค์กรไหมนะคะ มีการแสดงถึงการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องไหม มีการมุ่งเน้นไปในทิศทางไหนบ้างนะคะ อันนี้ก็คือ audit ตามข้อ ห้าจุดสอง และพูดถึงในเรื่องของการสื่อสารด้วยนะคะว่า Top Management เนี่ยได้มีการทราบไหมว่าไอ้นโยบายที่ท่านกำหนดมาเนี่ยสื่อสารยังไง พนักงานจะรับทราบได้ยังไงว่าตอนนี้มีนโยบายแล้วนะจ๊ะคุณขา ยูยูมีนโยบายแล้วอยู่ตรงนี้นะคะ ต้องทราบด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ audit ตามข้อ เจ็ด นะคะ เราจะถามในเรื่องของการกำหนดโครงสร้างองค์กร ผังองค์กรนะคะ อัตรากำลังคนการกำหนดลำดับขั้นนะคะ ของเอ่อแต่ละแผนกมีลำดับขั้นอย่างไรบ้าง ผู้จัดการผู้ช่วยผู้จัดการแบ่งซอยเป็นแผนกอะไรบ้าง แต่ละแผนกมีความรับผิดชอบอะไรบ้างนะคะ และอาจจะพาดพิงไปถึงการดู job description บ้างนิดๆหน่อยๆแต่ main หลักของการ audit ในข้อ เจ็ด หรือ audit ตามข้อกำหนด ห้าจุดสาม ในระบบ iso 9001 นั้น เราอยากรู้ว่า Top Management เนี่ยกระจายหน้าที่ถูกต้องไหม มีการกระจายอำนาจไหม มีการแบ่งสรรปันส่วนงานยังไง เข้าใจไหมนะคะ ไม่ใช่ว่าช่วยๆกันไม่ได้แบ่งอะไรเลย เดี๋ยวใครว่างก็มาทำตรงนี้ไม่ได้นะจ๊ะ audit ในข้อ แปด ค่ะ ก็จะดูในส่วนของการประเมินความเสี่ยงนะคะ แต่เอ๊หลายคนบอกว่า เอ้า Top Management ไม่ต้องดูแผนคุณเต่า ไม่มีกระบวนการ มีหน้าที่ส่งเสริมให้คนเนี่ยทำตามกระบวนการ ใช่ แล้วจะไปดูความเสี่ยงอะไร ในเมื่อไม่มีแผนภูมิเต่า จะมีความเสี่ยงได้ยังไง มันมีความเสี่ยงมันจะมีสองเลเวลเนาะที่อธิบายไปแล้วหลายรอบ ความเสี่ยงในระดับองค์กร เป็นภาพใหญ่เลย กับความเสี่ยงในระดับกระบวนการ เวลาที่เพื่อนๆไป audit ตามแผนกเนี่ย เพื่อนๆดูความเสี่ยงระดับกระบวนการไปนะคะ ยกเว้นแผนก iso นะ แต่เวลาเพื่อนไป audit ผู้บริหารระดับสูงเนี่ย เพื่อนๆต้องถามเขาว่า รู้ไหมว่าองค์กรตอนนี้มีความเสี่ยงและโอกาสในระดับองค์กรเนี่ยอะไรบ้าง ซึ่งความเสี่ยงและโอกาสในระดับองค์กรเนี่ย เราจะถูกถ่ายทอดหรือถูกประเมินมาจากในเรื่องของ SWOT ตารางความคาดหวังผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะ ซึ่งถ้ามันคะแนนสูงเพื่อนๆต้องโยงต่อนะ ไปขอดูในส่วนของแผน Action Plan ว่าเราทำยังไงเพื่อจะลดความเสี่ยงตรงนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะ audit ในข้อ เก้า นะคะ ข้อ เก้า เนี่ยดิจะถามถึงเรื่องของ เค พี ไอ แต่ไม่ใช่ว่าท่านท่านมี เค พี ไอ เรื่องอะไรเนี่ยขอดู เค พี ไอ เนี่ยขอดู Action Plan หน่อย ไม่ใช่ no no นะคะ เวลา audit ระดับบริหารระดับสูงเนี่ยให้เราถามที่ไปที่มาของการกำหนด เค พี ไอ นะคะว่า เค พี ไอ ระดับองค์กรกำหนดเป็นเรื่องอะไรบ้าง ทำไมเราถึงต้องกำหนดเป็นเลขตัวนี้ล่ะ ทำไมถึงได้ค่าอย่างนี้ล่ะ ที่ไปที่มาของค่าอย่างนี้เป็นอะไร ลูกค้าพูดถึง เค พี ไอ ตัวนี้ไหม และเราได้สะท้อนมาเป็นขององค์กรยังไงบ้างนะคะ พูดถึงความคิดเห็นจุดอ่อนปัญหาที่มาของการกำหนด เค พี ไอ ตัวนี้ว่าทำไมค่ามันถึงเป็นเท่านี้นะคะ อันนี้ audit ตามข้อ หกจุดสอง นะคะ แล้วก็รวมไปถึง Action Plan ด้วย แต่ไม่ใช่ Action Plan ของ Top Management นะ Action Plan ที่เวลา Top Management โยนโจทย์ เค พี ไอ ไปให้แต่ละกระบวนการ แต่ละกระบวนการมีการกำหนด Action Plan ส่งมาให้ดูหรือไม่นะคะคำถามที่ สิบ ค่ะ อันนี้จะถามในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงว่าในรอบที่ผ่านมาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมนะคะ ผู้บริหารระดับสูงทราบไหมว่าตอนนี้นะคะเรามีการกำหนดฟังก์ชันงานใหม่ เรามีการแตกลายการผลิตใหม่ เรามีการโยกย้ายงาน เรามีการรวมกันใน headquarter อะไรต่างๆ นานาที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะใน อะไรต่างๆ นานาที่มีการเปลี่ยนแปลงในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยให้อธิบายให้ฟังหน่อยซิว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นนะมีอะไรบ้าง ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะ แต่ถ้ามีลิงก์ขอดูต่อไปว่า แล้วการเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยส่งผลให้เราต้องไปทบทวน หรือไปแก้ไขเอกสารอะไรไหม ถ้าส่งผลให้เราไปทบทบทวน หรือแก้ไขเอกสารอะไรเนี่ยขอดูไอ้ตัวเอกสารตัวนั้นอะโยงต่อมา เช่นเรื่องที่เปลี่ยนมันไปกระทบต่อ procedure ขอดู procedure ตัวนั้นซิว่าได้เปลี่ยนตามการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจริงๆในองค์กรหรือไม่นะคะ อันนี้ audit ตามข้อ หกจุดสาม ค่ะ ถูกถามในข้อที่ สิบ ค่ะ ข้อที่ สิบเอ็ด นะคะดิจะถามภาพรวมของการจัดเตรียมในส่วนของทรัพยากรนะคะ ว่าองค์กรเนี่ยได้มีการจัดจัดเตรียมทรัพยากรเพียงพอเหมาะสมต่อการทำระบบ ต่อการสนับสนุนด้านการดำเนินงานด้านคุณภาพขององค์กรหรือไม่นะคะ มีการลงทุนซื้ออะไรมาเพิ่มเติมไหมนะคะ มีการขาดแคลนทรัพยากรอะไรไหม และมั่นใจได้อย่างไรว่าทรัพยากรที่เรามีณปัจจุบัน มันเพียงพอต่อการดำเนินการตามระบบการจัดการด้านคุณภาพขององค์กรคะอันนี้ก็ให้ Top Management อธิบายให้ฟังหน่อยนะคะ ต่อมาค่ะ เรา audit ในข้อที่ สิบสอง ค่ะ ข้อ สิบสอง เนี่ยทิพจะถามถึงข้อการจัดการองค์ความรู้องค์กรนะคะ ว่าในส่วนขององค์กรของเราเนี่ยมีการรวบรวม การค้นหา การกำหนดองค์ความรู้องค์กรจากที่ไหนบ้างนะคะ ท่านต้องเข้าใจนะว่าองค์ความรู้องค์กรไม่ใช่การฝึกอบรม ดังนั้น Top Management จะไม่ตอบในมุมของการฝึกอบรมนะคะ แต่มันหมายถึงไอ้ที่มันเป็น trick เป็นความรู้ เป็นเกร็ดความรู้ เป็นโน้ตฮาวเฉพาะองค์กรหรือเฉพาะบริษัทของเราเนี่ยมีไหมนะคะ ถ้ามีอยู่ที่ไหน ถ้ามีรวบรวมไว้อย่างไร ถ้ามีคนจะเข้าถึงข้อมูลนั้นได้อย่างไร ถ้าไม่มีเราไปเอาองค์ความรู้มาจากที่อื่นมีไหมนะคะ เพื่อพัฒนาคนในองค์กรของเราเนี่ยให้มีความรู้ให้มีโน้ตฮาวเฉพาะทางมากยิ่งขึ้น อธิบายเรื่ององค์ความรู้องค์กรตามข้อ เจ็ดจุดหนึ่งจุดหก ให้ฟังหน่อยค่ะ ต่อไปค่ะข้อ สิบสาม ค่ะ ข้อ สิบสาม เนี่ยดิฟจะถามถึงความตระหนัก แต่ว่าเวลา audit เรื่องความตระหนักของ Top Management เนี่ยไม่ใช่ถามว่าท่านคะท่านมีความตระหนักในการทำระบบไหมอ่ะไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ แต่ถามว่า Top Management ผู้บริหารระดับสูงเนี่ยทำอย่างไรให้คนในองค์กรมีความตระหนักด้านคุณภาพ เออทำยังไงให้เขาทราบบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบของตนเอง ทำยังไงให้เขารู้ผลกระทบเวลาที่เกิดว่าเขาไม่ทำตามระบบคุณภาพอะสมมุติเป็น คิว ซี รู้ว่า คิว ซี จะต้องวัดชิ้นงานก่อนส่งไปที่ลูกค้า ทำยังไงให้เขาทราบว่าเขาต้องต้องทำแบบเนี้ยอ่าแล้วทำไงให้เขาทราบว่าถ้าเขาไม่วัดจะเกิดปัญหาอะไรขึ้น ลูกค้า complain เกิดข้อร้องเรียน เกิดการงดการซื้อขายอะไรต่างๆ นานาเนี่ย อธิบายในเชิง concept ว่าเขาทำอย่างไรที่เป็นการส่งเสริมความตระหนักให้กับพนักงานนะคะ อันนี้ audit ตามข้อ เจ็ดจุดสาม ค่ะ ข้อ สิบสี่ ที่ดิฟจะถามนะคะ ดิฟจะถามในเรื่องของการสื่อสารค่ะ ว่าองค์กรเนี่ยกำหนดรูปแบบการสื่อสารนะคะ ด้านการจัดการคุณภาพอย่างไรบ้าง กำหนดช่องทางไหนการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็น top to down นะคะ เรื่องต่างๆที่มาจาก top management เนี่ยสื่อสารลงมายังพนักงานเนี่ยกำหนดช่องทางไหนขอดูตัวอย่างหน่อยสิ หรือเอ่อ bottom up นะคะ เรื่องที่พนักงานต้องการที่จะร้องเรียน ต้องการที่จะ complain top management เนี่ยสื่อสารทางไหนขอดูตัวอย่างหน่อยนะคะ ข้อที่ สิบห้า นะคะ ข้อที่ สิบห้า เนี่ยดิฟจะ audit ตามข้อ เก้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ การรายงานการรายงานประสิทธิภาพประสิทธิผลของกระบวนการและผลิตภัณฑ์ต่างๆ องค์กรของเราสนใจหรือต้องการที่จะเก็บข้อมูลตัวไหนเป็นพิเศษไหมในการทำงาน ตอนนี้มีปัญหาอะไรแล้วเราอยากจะรู้ข้อมูลตัวไหน หรือการรายงานผล เค พี ไอ ขององค์กรของเราเนี่ยรายงานผลอย่างไร เค พี ไอ รายงานผลอย่างไร ความถี่เป็นเท่าไหร่นะคะ ความถี่ของการรายงานผล เค พี ไอ เรากำหนดเอ่อรอบในการรายงานผลนะคะ ถี่มากน้อยแค่มากน้อยแค่ไหนยังไงนะคะ ขอดูผลการรายงานผล เค พี ไอ หน่อยสิจ๊ะว่าตามรอบที่ผ่านมาได้มีการรายงานแล้วหรือยังในฐานะของ Top Management ได้รับทราบผล เค พี ไอ ตัวนี้แล้วเป็นยังไง happy ไหมหรือว่า sad เสียใจนะคะ เค พี ไอ ที่ไม่ได้ตามเป้า Top Management มีคำสั่งหรือมีการกำหนดให้ดำเนินการอย่างไรนะคะ อันนี้ก็คือ Audit ตามข้อ เก้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ข้อที่ สิบหก ค่ะ ดิฟจะถามในเรื่องของการประเมินความพึงพอใจลูกค้านะคะว่า ในรอบที่ผ่านมาได้มีการประเมินความพึงพอใจลูกค้าไหม ขอดูผลการประเมินความพึงพอใจลูกค้า และการประเมินความพึงพอใจลูกค้าเนี่ยมันเป็นไปตามเป้าที่เราตั้งไว้ไหม หรือไม่ได้ตาม target ที่เราตั้งไว้อ่ะถ้าเป็นไปตาม target ที่เราตั้งไว้ทำไมเราถึงตั้ง target เป็นตรงเนี้ยทำไมเราต้องการที่มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะทำไมเราไม่ต้องการมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Top Management ต้องมีคำตอบตรงนี้ด้วยนะคะ และถ้าได้ตามเป้าโอเค ถ้าไม่ได้ตามเป้า Top Management มีการกำหนด ขั้นตอนหรือกำหนดวิธีการอย่างไรนะคะ ที่จะยกระดับความพึงพอใจของลูกค้าเนี่ยให้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ให้เป็นไปตามเป้าหมายหรือว่าให้มากขึ้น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 นะคะ อันนี้ Top Management ช่วยตอบหน่อยนะคะ ข้อที่ สิบเจ็ด ค่ะ ดิฟจะถามในส่วนของการ internal audit ค่ะ Top Management ได้ทราบผลการ internal audit ไหมว่าตอนนี้การตรวจติดตามเครื่องของระบบขององค์กรของเราเนี่ยมีปัญหาอะไรไหมนะคะ มีจุดบอดจุดอ่อนตรงไหนทำได้ตามเป้าหรือไม่นะคะ มีคาตัวไหนที่ยังไม่ได้ปิดบ้างและ Top Management ทำยังไงทำ Top Management มีกลไกหรือมีบทบาทอย่างไร ที่จะช่วยให้การตรวจประเมินภายในองค์กรเนี่ยมันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ก็รบกวนช่วยอธิบายตรงนี้ด้วย ต่อมาข้อที่ สิบแปด นะคะ ขอดูกลไกการทำ management review นะคะ กลไกการทำ management review ตั้งแต่การกำหนดวาระนะคะ การกำหนดวาระอย่างไร กระจายหน้าที่ความรับผิดชอบในการรายงานวาระอย่างไร วาระครบไหม วาระถูกต้องไหม ขอดู management review input นะคะ รูปแบบการรายงานรายงานผลเป็นยังไง ใครเข้าร่วมประชุมบ้างนะคะ มีใครหายไปบ้างนะคะ เขาหายไปทำไมเขาไม่เข้าร่วมประชุมล่ะ ครบทุกหน่วยงานหรือไม่ ครบทุกระดับตามที่ต้องการหรือไม่ ลากมาจนถึงรายงานผลการประชุม Management Review ด้วยนะคะ ว่าแล้วรายงานผลเนี่ยครบตาม item หรือตามวาระที่วางไว้ไหม นั่นคือการ audit ตามข้อ เก้าจุดสาม ในระบบ iso 9001 นะจ๊ะ ต่อมา สอง ข้อสุดท้ายจ้า ข้อ สิบเก้า นะคะ ดิฟจะ audit ตามข้อ สิบจุดสอง นะคะ เรื่องของการปฏิบัติการแก้ไขและป้องกัน Top Management มีกลไกหรือจะทำให้มั่นใจได้อย่างไรว่าทุกหน่วยงานตอบ corrective action รวมไปถึงข้อร้องเรียนที่มาจากภายนอก ได้ถูกกระจาย ได้ถูกวิเคราะห์ ได้ถูกดำเนินการแก้ไขนะคะ ตามรูปแบบที่กำหนด Top Management มั่นใจได้มั่นใจตรงนี้ได้อย่างไรว่าเขาได้ทำตาม เขาได้ปิดคา เขาได้ปิด complain เขาได้ปิดข้อร้องเรียน เขาได้ปิด เอ็น ซี อาร์ มีกลไกอย่างไร จงอธิบายและยกตัวอย่างกลไกตัวนี้มาให้ดูหน่อย และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ ยี่สิบ นะคะ คือการถามในเชิงของ concept แล้วก็การดำเนินงานเพื่อให้องค์กรของเราเนี่ยมีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะคะ Top Management ทำอย่างไรให้มั่นใจได้ว่าบริษัทของเราเนี่ยการทำระบบ iso หรือการตอบสนองความต้องการของลูกค้าเนี่ยมันดีกว่าปีที่แล้ว และปีหน้ามันก็จะดีกว่าปีนี้นะคะ ได้วางระบบตรงนี้ไว้อย่างไรนะคะ ได้มีการทบทวนการตั้งค่าต่างๆ อย่างไรบ้างนะคะ ช่วยอธิบายและยกตัวอย่างให้ด้วย ซึ่งนี่เป็นการ audit ตามข้อ สิบจุดสาม ค่ะ อ่าจบแล้วนะคะ ยี่สิบ คำถามถามไรดีนะคะสำหรับการ audit ในหน่วยงานที่ยากที่สุดนะคะ ก็ใครได้รับการ audit ในหน่วยงานนี้ก็โชคดีแล้วกันนะจ๊ะ ก็ฝากลองไปตรวจสอบดูนะคะ แล้วก็ถ้าหากแม้ว่ามีคำถามใดที่มันหลุดรอดไปและดิฟยังไม่ได้ยกตัวอย่างมาให้นะคะ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้นะคะ แล้วก็จะได้ถือว่าเป็นการกระจายความรู้ไปนะคะ แล้วก็ถ้ามีตอนไหนที่อยากให้ทำเป็นพิเศษ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะคะ จะเป็น ยี่สิบ คำถามถามไรดีในส่วนของหน่วยงานไหนก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ปลิงปลิง